สวัสดีครับผม TC Channel นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับที่เราดูไปด้วยกันตอนนี้ก็คือ ช่างกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ใต้ ท้องรถนะครับผลปรากฏว่าความร้อนที่เกิดจากการเชื่อมนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ รถนี้ ติดไฟขึ้นมาเนื่องจากว่า พื้นยางที่ปูไว้อาจจะไม่ได้เอาออกหรืออาจจะเกิดจากสะเก็ด ความร้อนของ การเชื่อมนี่กระเด็นไปถูกเบาะ ก็สามารถเกิดเป็นเพลิงไหม้ได้นะครับผม อันนี้ แอดก็ไม่อาจทราบได้นะครับผมเป็นการวิเคราะห์ โดยรวมของ การชมคลิปนะครับคลิปนี้ได้มาจาก เพื่อนในกลุ่มไลน์นะครับผม ไม่ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่เป็นช่างนะครับให้ ระมัดระวังรอบคอบในการทำงานนะครับผมไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้นะครับผม ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับโอ้ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากพอสมควรนะเพราะว่าไฟไหม้ในห้องโดยสารนะครับผม นี่ก็เพิ่ง เห็นกันนะครับผมเห็นว่าไฟลุกนะครับ ก็ พากัน กุลีกุจอหา เอาเครื่องดับเพลิงนะครับมา ที่จะมาดับไฟนะครับผม นี่ครับ ฉีดเข้าไปให้นะครับฟืบฟืบฉีดเข้าไปครับผม บางท่านก็เอาน้ำมาสาด การที่เอาน้ำมาสาดนี่ผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะการสาดน้ำบางครั้งมันก็จะ ทำให้มีโอกาส ไฟลุกขึ้นได้นะเพราะว่า อย่าลืมว่าในรถนี้ ถ้าเกิดว่าไฟนี่ติดในส่วนที่เป็นเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงนะ ยิ่งไปสาดน้ำนี่ก็จะมีโอกาสลุกขึ้นได้นะครับผม ฝากทุกท่านนะครับผมที่เป็นช่างนะครับ ระมัดระวัง ในการทำงานนะครับผม ไม่เช่นนั้นเหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นได้แต่นี่ก็ดับได้ทันนะครับ ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ